นี่ละพี่น้องไม้ใส่ งามๆเลย หวยเบิ่งนี่ครับ โอ้ค่ำคืนเถอะวะ นี่ครับขวยมัน เห็นเมื่อวานนี่ครับไม้หลังบ้านเลย หมูหมากาไก่หลาย เหยื่อข้าวสาร ไม่ต้องเก็ดให้มันยาก <laughs> ไม่ต้องเกล็ดยากเลย ออกมาจากหูกับตับเลยล่ะครับพุ่นเลย เดี๋ยวแต่งแป๊บหนึ่งเด้อพี่น้องนี่ละใส่ตรงนี้ละ เอาหมูไก่พอตาพี่น้อง ไปออกพยายามมัน กลับน้ำกันพี่น้องอยู่หลังบ้าน ก็พอเชิงอันนี้ นะครับ เป็นไฮนาอยู่ตะวันก็อยู่หลังบ้านหลังสวนนี่แหละ ไปเบิ่ลงเฮา ยามหนูบ่ ไป เอาบ่ใบน่ะ ขึ้นยังกันนี่ ปอมเฟียงพี่น้อง มาพี่มาพี่ <coughs> ใช้ไว้สองหลังนึงเด้อพี่น้อง กับคู่มหาปลัย <laughs> กับคู่มหาปลัย นี่ก็เป็นสวนหลังบ้านครับ เบิ่งนะครับบ้านจะเข้าบ่ หมอกลงตัวนี้ไหม หมอกลงหนาตัวนี้ไหม เห็ดขวยมันครับพี่น้อง เบิ่งคลอง คลองกับแปลนเติดอยู่แต่ว่าคันนี้มีคนมาใส่ดอกคิดว่า เอาหรือมันหลักบ่วงกันเจ้า หรือเขาเจ้าเอาไปกินแล้ว เบิ่งที่ละครับคลองไหม นี่นะครับ คลองไปน้ำจังสัน พุ่น พุ่น แปลนคักแปลนเนี่ย กับผมสิลั่นบ่บุมันขึ้นสนิม ขึ้นเลย <laughs> สิลั่นบ่บุติ ใส่เหยื่อ ข้าวสารบนเด้อพี่น้อง แบบว่าบ่ต้องเก็ดให้ยากเลยบัดเถอะ ไม่ต้องเกล็ดให้ยากเลย โอ้ โอ้ หยังวะ หือ มีฮอยเข้ามาอยู่ แต่บ่ลั่น เนี่ยพี่น้อง อันนี้แหม มื้อวานนี่มันมีใบไม้อัดไว้อยู่ นี่ก็เข้าแหม มันหนูหรือมันหยังวะ อัดไว้แหมพี่น้อง ข้าวสารก็หาย กลับบ่ลั่น โอ้ย จั่งแม่นคักเนาะ ออกไปลงออกไป อย่ามาเฮ็ดนี่ เบิ่งติล่ะพี่น้อง อื้อ ขวยแหม อยู่ในนี่ล่ะพี่น้อง อื้อ คือบ่ลั่นวะ เดี๋ยวแต่งใหม่กัน โอ้ย ข้าวสารเสกเสียเบิดเลย เสียทั้งสองอัน ข้าวสารเสียเบิดเลยแม่พี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเอามาให้ใหม่ เอามาให้ใหม่ แบบนี้ ได้การ ไปหลงเฮา อย่ามาวุ่นวายเด้อหลงเด้อ ขอร้องหลง อื้อ ขวยแม่ พี่ พี่ เบิ่งครับ เห็นบ่ เห็นบ่ครับ อื้อ ถอยลง ถอยเฮา ถอย ถอย ไป ไป ไป